ปลัดอบต.ชัยมงคลนะครับนำของมามอบให้กับ ศูนย์อะไรนะเขาเรียกอะไรตรงนี้
จุดบริการประชาชน
ศูนย์บริการประชาชนนะครับของ ชัยมงคลนี่ดูเขามอบอะไรมั่งดูดู อันไหนปลัดหยิบที่มอบอะไรมั่งครับ
โอ้มีหลายอย่างครับ มีเครื่องดื่มนะครับ
นี่
กระทิงแดง กระทิงแดง
นี่มอบให้กับผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลชัยมงคล มอบให้หมออสม มีอะไรเนี่ยมีนี่นี่นี่ดูดูดูเนี่ยปลัดคนนี้คนมอบ
ชาเขียวชาเขียว ชาเขียว
ชาเขียวนะครับชาเขียว หลายอย่างโอเคครับขอบคุณครับ นี่ปลัดอบต.ชัยมงคลนะครับ อุดหนุนครับแต่โนดชี้ชัดเจาะลึกด้วยนะครับนี่มอบให้กับ อะไรนะตรงนี้เขาเรียกว่าด่านจุดตรวจนะครับจุดบริการประชาชน
ศูนย์บริการประชาชน
ของตำบลชัยมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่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  เดี๋ยวครับไปดูข้าวแตนหยิบข้าวแตนด้วยนะครับผู้ใหญ่ครับ นี่ข้าวแตนบ้านแพ้วนะครับนี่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 โอเคขอบคุณมากครับ